ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันหยุดยาวแบบนี้ครับมาเรียบเรียงให้วันนี้ หก คู่นะครับหกคู่นี้ประกอบไปด้วยครับคู่แรกเป็นทางด้านของนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับเตะกันสองทุ่มครึ่งเตะกันเร็วนะครับรีบกดกันสักหน่อยนะครับสำหรับทางด้านของวาลาเลนกาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของซานเดฟยอร์ดนะครับคู่สองไปกันที่สตาร์เบคครับห้าทุ่มตรงนะครับเจอกับทางด้านของโมนะครับทีมขวัญใจคนรถแห่มหาชนคนรถแห่แบบเราครับโมวันนี้จะผ่านได้หรือไม่นะครับไปกันที่สวีเดนออสเวนคานนะครับสองทุ่มตรงครับเตะกันเร็วอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของฮัคเค่นครับเจอกับทางด้านของเอลบอกนะครับจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงเจอกันแบบนี้มันแน่นอนนะครับสี่ทุ่มครึ่งครับเป็นทางด้านของเดเกอร์ฟอร์ดนะครับเจอกับทางด้านของบอมาปอสคาน่าคู่ตีหนึ่งคู่ดึกเป็นทางด้านของฮาล์มสตัดครับเจอกับวาเบิร์กแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับคู่ที่หกนะครับเป็นทางด้านของเวเจลในเดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับเปิดบ้านรับการเยือนของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับวันนี้หกคู่อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้ทั้งหมดหกคู่นะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเรานะครับ วี พี ของเราครับไปกันที่ วี พี เอส วาซ่านะครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับก่อนเตะอยู่ที่ราคาเสมอนะครับสุดท้ายทางด้านของเหลาร้อยหลาครับจัด วี พี เอส วาซ่าสองราคานะครับทั้งราคาเสมอแล้วก็ราคาทางด้านของราคาปปนะครับก็เป็นทางด้านของ วี พี เอส วาซ่านะครับออกนำตั้งแต่ครึ่งแรกครับสองประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังเอเวสโดนใบแดงอีกหนึ่งใบนะครับเบาตัวเลยนะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้จังหนับรับตังกันแบบเต็มๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี วี พี เอส วาซ่านะครับทางด้านของสเต็ปครับก็ฉิวเฉียดไปหนึ่งคู่นะครับสรุปผลหน้าช่องเมื่อวานนะครับคู่แรกวีบอกกับทางด้านของลิงสบี้นะครับคู่นี้ให้รองที่ลิงสบี้นะครับราคาครึ่งลูกนะครับก็จังหนับรับตังกันไปนะครับคู่สองครับเป็นทางด้านของ ยู ซี ดับลินนะครับคู่นี้ให้รองที่ ยู ซี ดับลินนะครับราคาสองลูกเต็มหรือสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับโบฮีเมียนมารัวในครึ่งหลังนะครับช่วงท้ายเกมชนะไปสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็กินหูไปกันแบบจังหนับอีกเช่นเคยนะครับคู่ต่อไปครับแชบอนกับคอกซิตี้นะครับเป็นทางด้านของแชบอนเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับไปเยือนเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่แชบอนคู่นี้ก็จังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของด็อกเฮด้ากับทางด้านของซิโก้โรเวอร์อย่างที่ได้เรียนไว้ครับคู่นี้ปาดหัวตัวเท่านะครับราคาเปิดมาที่ราคาปปสำหรับเจ้าบ้านด็อกเฮด้านะครับสุดท้ายก่อนเตะอยู่ที่ราคาเสมอเหลาร้อยหลาให้ต่อที่ด็อกเฮด้าครับราคาเสมอนะครับคู่นี้ก็เจ้ากันไปนะครับ ยกกันขึ้นไปนะครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของยูนิยงซังกิลุสนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอันเดอร์เลชนะครับคู่นี้เหล่าระลาให้รองที่อันเดอร์เลชครับรูปเกมสู้ไม่ได้ครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างซังกิลุสนะครับเล่นในบ้านเหนียวแน่นแล้วก็คมเหลือเกินนะครับครึ่งแรกออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับครึ่งหลังอันเดอร์เลชมีโอกาสที่จะตีเสมอแต่ก็ทำไม่ได้ครับมาโดนลูกปิดตอกฝาโลงอีกหนึ่งลูกครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังนะครับคู่นี้ก็ต้องยอมรับกันไปนะครับแซงกิลุสแข็งแกร่งจริงๆนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับ เป็น จับ หก ผู้ ผล แพ้ ชนะ ทั้ง ส ชนะ ที่ นะครับสำหรับราคาหนึ่งลูกเต็มของวาเลเรนก้าครับเหลาร้อยหลามองว่าค่อนข้างที่จะแพงนะครับถึงแม้ว่าจะได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านเจอกับซานเดฟยอร์ดที่ไม่ชนะใครมาหลายนัดนะครับรวมถึงผลงานทั้งสองทีมเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับหนึ่งลูกแพงไปครับลูกควบลูกครึ่งก็ยังแพงอยู่นะครับแพงมากทีเดียวสำหรับราคานี้คู่นี้ก็เลยต้องขออนุญาตเชียร์ไปที่ซานเดฟยอร์ดนะครับรองไว้ที่ลูกควบลูกครึ่งแล้วกันครับเอาหูเข้าแลกนะครับขอกินหูกันบ้างครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับให้รองที่ซานเดฟยอร์ดนะครับจำหนักรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับหนึ่งลูกเต็มครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของสตาร์เบกนะครับเจอกับทางด้านของโมนะครับคู่นี้น่าสนุกทีเดียวนะครับราคาก็สวยด้วยนะครับแต่ผลงานล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของสตาร์เบกบุกไปเยือนโมชนะมาได้ สามสอง นะครับก่อนหน้านั้นบอลถ้วยก็เป็นทางด้านของการเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับที่เหลือก็เป็นโมทั้งนั้นนะครับที่เก็บกินมาเรื่อยนะครับสิบนัดหลังเนี่ยสตาร์เบกชนะได้สองนัดครับเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับแล้วก็โมชนะได้ถึงเจ็ดนัดเปิดตลาดสิบนัดสตาร์เบกทำเงินไปสี่ครับโมทำเงินไปหกนะครับสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับคู่นี้สิบนัดหลังสกอร์สูงถึงเก้านัดครับสกอร์ต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเปอร์เซ็นต์ที่สกอร์สูงเกินสามลูกมีเยอะมากนะครับส่วนมากก็อยู่ที่ สามถึง สี่ ลูกนะครับสกอร์สุดฮิต สามศูนย์ เลยนะครับ สามศูนย์ เนี่ยมีถึง สี่ นัดเลยนะครับเป็นโมชนะทั้งหมดนะครับผลงานของสตาร์เบกบ้างนะครับนัดล่าสุดไปเยือนฮามคามนะครับแพ้มา สามสอง ก่อนหน้านั้นแพ้ไวกิ้ง หนึ่งศูนย์ คาบ้านนะครับเสมอกับซานเดฟยอร์ดครับดีสุดในช่วงนี้แหละครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับแพ้ให้กับสตอมก็อตเซตนะครับชนะล่าสุดย้อนไปนู่นเลยครับไปชนะวาเลเรนก้าสองประตูต่อหนึ่งนะครับในบอลถ้วยก็ตกรอบไปแล้วนะครับไม่มีผลมาดูทางด้านของโมบ้างนะครับนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาไปเยือน เอส เจ เค เฮลซิงกิแพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับกลางสัปดาห์ต่อไปก็มีงานที่จะต้องทำต่อเนื่องนะครับที่ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของเฮลซิงกินะครับนัดแรกพลาดแพ้มาก็ต้องเป็นงานหนักกันทีเดียวแหละครับทางด้านของโมนะครับก่อนหน้านั้นในลีกเนี่ยเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะครับมีสะดุดอยู่ครั้งหนึ่งครับไปเยือนออสเกนแลนด์เท่านั้นนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่แพ้ไปก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนอาเลซุนครับแพ้ สามหนึ่ง นะครับมาดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของโมครับเปิดราคามาแบบกักๆครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับน้ำขาวทางด้านของสตาร์เบกเป็นรองที่น้ำเต็มนะครับหนึ่งลูกเต็มสตาร์เบกเป็นรองอยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งอ่าสองลูกครึ่งควบสามนะครับน้ำขาวสามลูกเต็มน้ำเต็มนะครับคู่นี้น่าจะทดสกอร์สูงกันไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับทางด้านของสกอร์สูงของทั้งคู่เนี่ยทางด้านวันนี้เนี่ยโมเนี่ยต้องทำเกมรุกเข้าใส่แน่นอนครับปั้นเกมรุกเพื่อที่จะเจอเฮลซิงกิกลางสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเชียร์ไปที่โมน่าจะมันกว่านะครับสามแต้มน่าจะมีครับสตาร์เบกน่าจะงานหนักทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของการรับมือกับโมนะครับสตาร์เบกเล่นในบ้านถึงแม้ว่าจะเหนียวแน่นนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะโมเนี่ยจะเจาะเข้าหรือไม่แต่ก็ยังเชียร์อยู่นะครับให้ต่อที่โมครับราคาครึ่งควบลูกครับจังนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับข้ามกันไปที่สวีเดนออสเวนคานกันบ้างนะครับวันนี้ครับฮักเคนรองจ่าฝูงนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอลส์บอกจ่าฝูงนะครับคู่นี้เจอมาสิบนัดฮักเคนชนะได้สองนัดครับเสมอไปถึงสี่นัดเอลบอกชนะไปสี่นัดนะครับแต่นัดล่าสุดฮักเคนไปเยือนเอลบอกชนะได้ สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเสมอกันสองนัดติดนะครับที่เหลือก็เป็นบ้านใครบ้านมันนะครับเอลบอกชนะในบ้าน สี่สอง กับ สามศูนย์ นะครับฮักเคนฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ เนี่ยชนะได้ถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับเปิดตลาดเก้านัดฮักเคนทำเงินไปสามครับเสมอกันสามแล้วก็ทางด้านของเอลบอกทำเงินไปสามนัดนะครับก็ยังเจ้ากันอยู่นะครับทางด้านของผลงานบ้างครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกของฮักเคนกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาไปเยือนคลาสวิกเสมอมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นไปเยือนวานาโมแพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับในบอล ยุโรปเนี่ยทางด้านของฮักเคนก็ยังทรงตัวอยู่นะครับในลีกเนี่ยก็เริ่มมีหลุดบ้างนะครับให้เห็นนะครับทางด้านของเอลบอกบ้างนะครับไม่มีนัดกลางสัปดาห์ให้เตะนะครับในฤดูกาลที่แล้วผลงานไม่ค่อยดีแต่ฤดูกาลนี้ผลงานดีต่อเนื่องนะครับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนัดล่าสุดไปเยือนยอร์กาเด้นชนะได้ถึง สี่ศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเสมอโกเทนเบิร์ก หนึ่งหนึ่ง ชนะคักมานะครับชนะฮัมมาบี้อุ่นเครื่องก็ชนะวาเบิร์กนะครับชนะ เอ เค โซนานะครับเป็นทางด้านของฮักเคนนะครับเปิดราคามาต่อที่ราคาเสมอครับสกอร์สูงทะลุไปสามลูกควบสามลูกครึ่งคู่นี้กดสกอร์ต่ำกันไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับน่าจะยิงกันไม่เยอะครับเพราะมีห่วงกลางสัปดาห์อยู่นะครับทางด้านของฮักเคนเอลบอกไม่มีห่วงไรนะครับถือว่าได้เปรียบนะครับที่เล่นวันนี้เนี่ยเป็นทีมเยือนแล้วก็เป็นบอลรองด้วยนะครับคู่นี้ครับเหล่าระดามองว่าครับ ฮักเคนถึงแม้ว่าจะชนะทางด้านของเอลบอกมาต่อเนื่องนะครับแต่ทางด้านของเอลบอกช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีเหลือเกินนะครับราคาเสมอสำหรับฮักเคนถือว่าไม่ได้เปรียบมากมายเท่าไหร่นะครับดีกว่าที่เล่นในบ้านเท่านั้นนะครับแล้วก็นัดกลางสัปดาห์ก็ยังต้องมีลุ้นอยู่นะครับว่าจะเข้ารอบหรือไม่เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเสี่ยงรองไปที่เอลบอกราคาปปน่าจะได้กินหูดีกว่านะครับน่าจะจบเสมอนะครับสำหรับคู่นี้ให้รองที่เอลบอกครับราคาปปครับจังนำรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ครับสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นทางด้านของเดเกอร์ฟอร์ดครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบอมาปอสคาน่านะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเดเกอร์ฟอร์ดชนะได้นะครับชนะมาแล้วสี่นัดติดนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับด้วยนะครับเดเกอร์ฟอร์ดชนะไป สองหนึ่ง นัดล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นชนะได้ในบ้าน สองหนึ่ง เช่นกันนะครับดูการปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบเจ็ด เนี่ยชนะไป สามสอง แล้วก็ สามสอง ทั้งสองนัดด้วยนะครับคู่นี้สกอร์สูงทั้งนั้นนะครับสิบนัดหลังเดเกอร์ฟอร์ดชนะไปห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับที่บอมมาปอสคาน่าชนะเนี่ยก็ย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด นู่นเลยนะครับเปิดตลาดสิบนัดเดเกอร์ฟอร์ดทำเงินไปหกนัดครับแพ้ไปสี่นัดเท่านั้นเองนะครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่ สี่นัดหลังสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับทางด้านของเดเกอร์ฟอร์ดนะครับสถิตินะครับนัดล่าสุดแพ้นอร์คอปิ้งมา หนึ่งศูนย์ แพ้ซิลูสคาบ้าน สามศูนย์ ครับชนะบอมมาปอสคาน่านี่แหละครับที่ชนะล่าสุดนะครับสองประตูต่อหนึ่งที่เหลือก็แพ้ทั้งนั้นนะครับทางด้านของเดเกอร์ฟอร์ดยี่สิบนัดหลังชนะสี่เสมอสามแพ้ถึงสิบสามนัดนะครับทางด้านของบอมาปอสคาน่านะครับขยับขึ้นมาอยู่โซนโซนบนตารางแล้วนะครับหลังจากที่เอาชนะฮัมมาบี้มาในนัดล่าสุดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเจอกับฮัคเคนแพ้ไป สี่สอง แทบไปเยือนเปิดบ้านแพ้เดเกอร์ฟอร์ดนะครับ สองหนึ่ง วันนี้ต้องเป็นทีมเยือนบ้างนะครับแพ้ให้กับ เอ เค โซน่าครับ สองศูนย์ ทั้งชนะแล้วก็แพ้นะครับสลับกันไปสลับกันมาทางด้านของบอมาปอสคาน่านะครับแต่เป็นบอลรองก็ยังกินแฮนดิแคปได้อยู่นะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อนะครับเป็นทางด้านของบอมาปอสคาน่าครับเปิดราคามาที่น้ำบวกสิบนะครับราคาเสมอสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำเกือบลบสิบนะครับราคานี้ยังสวยนะครับสองลูกครึ่งน้ำบวกสิบสำหรับสกอร์สูงคู่นี้ขอทดไว้สักหน่อยนะครับติดปลายนวมสกอร์สูงกันไว้ก็น่าจะดีนะครับน่าจะทำเงินกันได้แบบเต็มๆนะครับสำหรับราคาสองลูกครึ่งน้ำบวกสิบนะครับทางด้านของราคาของบอมาปอสคาน่านะครับที่เปิดมาต่อที่ราคาเสมอน้ำบวกสิบนะครับค่อนข้างที่จะน้ำหลุดเยอะไปหน่อยนะครับทางด้านของเดกอฟอร์ดเป็นรองที่น้ำบวกสิบในราคาปปยังมีท่าทีว่าจะน่าลุ้นมากกว่านะครับบอมาปอสคาน่าที่เด็ดที่ขาดมีมากกว่าก็จริงครับแต่วันนี้เป็นทีมเยือนนะครับทางด้านของเดกอฟอร์ดอาจจะอาศัยลูกเล่นในบ้านนะครับที่จะเอาชนะทางด้านของบอมาปอสคาน่าไปได้นะครับเจอกันมาทางด้านของเดกอฟอร์ดก็กินมาเรียบเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตเสี่ยงรองไปที่เจ้าบ้านดีกว่านะครับให้รองที่เดกอฟอร์ดนะครับราคาปปครับน้ำบวกสิบครับกับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งน้ำบวกสิบเช่นเดียวกันนะครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่ห้านะครับเป็นทางด้านของสวีเดนออสเวนคานอีกหนึ่งคู่นะครับฮาร์มสตัดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของวาเบิร์กนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดฮาร์มสตัดบุกไปเยือนชนะได้ สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นวาเบิร์กบุกมาเยือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับในการอุ่นเครื่องในลีกฤดูกาลปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นวาเบิร์กนะครับที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับคู่นี้เจอมาสิบนัดหลังฮามสตัดทำเงินไป ชนะไปสี่ครับเสมอสามแพ้สามนะครับทางด้านของการทำเงินเนี่ยวาเบิร์กทำเงินได้มากกว่านะครับเจอกันมาเก้านัดฮามสตัดทำเงินไปสามนัดเจ้าไปหนึ่งครับทางด้านของวาเบิร์กทำเงินไปได้ห้านัดนะครับคู่นี้สกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้าครับผลงานล่าสุดของฮามสตัดบ้างนะครับล่าสุดไปเยือนโกเทนเบิร์กเสมอมา ศูนย์ศูนย์ นะครับอุ่นเครื่องเนี่ยชนะฟักเคนเบิร์กมา สามสอง ชนะโนโคปิงครับนัดล่าสุดที่ชนะในลีกนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับในบ้านที่ชนะล่าสุดก็ย้อนไปนู่นครับที่ชนะฮัคเคนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่เหลือก็เป็นเกมเยือนทั้งนั้นนะครับที่ชนะได้ส่วนมากก็แพ้ในบ้านในการอุ่นเครื่องครับสองนัดมาดูทางด้านของวาเบิร์กบ้างนะครับแพ้มาสองนัดติดครับแพ้คักมานัดล่าสุด หนึ่งศูนย์ ในเกมเยือนนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้ เอ เค โซนาไป สองหนึ่ง เช่นกันที่ชนะล่าสุดชนะโกเทนเบิร์กนะครับสองประตูต่อหนึ่งที่เหลือก็แพ้มาสี่นัดติดครับแพ้ยอร์กาเด้นแพ้เอลบอร์กนะครับแพ้ฮามสตัดแล้วก็แพ้ฮักเคนนะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของฮามสตัดนะครับเปิดราคามาน่าลงทุนทีเดียวนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำลบสิบนะครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้แฮนดิแคปหลังจากที่เปิดมาแบบนี้นะครับน่าจะเป็นทางด้านของฮามสตัดนะครับที่จะยิงประตูได้ไม่หนึ่งลูกก็สองลูกในบ้านเท่านั้นนะครับราคาชัดเจนโดดเด่นขนาดนี้ครับขออนุญาตตามน้ำไปสักหน่อยครับคู่นี้ซื้อราคานะครับไปที่ฮามสตัดครับราคาครึ่งลูกน้ำลบสิบสกอร์สูงยังไม่แนะนำนะครับคู่นี้อาจจะมีแค่สองประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับให้เล่นสกอร์ที่ สองศูนย์ ได้เลยนะครับกับ หนึ่งศูนย์ นะครับให้ต่อที่ฮามสตัดครับราคาครึ่งลูกครับในคู่นี้ครับจังนำรับตังค์อีกหนึ่งคู่ครับไปปิดท้ายกันที่เดนมาร์กนะครับเวเจลครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโคเปเฮเกนนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดสิบนัดเนี่ยเวเจลยังไม่สามารถชนะโคเปเฮเกนได้นะครับส่วนมากก็ทำดีที่สุดก็คือเสมอแหละครับที่เหลือก็เป็นทางด้านของโคเปเฮเกนนะครับชนะทั้งหมดแปดนัดครับที่เจอกันนะครับแต่นัดล่าสุดครับเสมอในบ้านของเวเจลนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในบอลถ้วยนะครับในบอลลีกก็เป็นทางด้านของโคเปเฮเกนนะครับชนะตลอดนะครับแล้วก็กินแฮนดี้แคปได้ถึงแปดนัดครับในการเปิดตลาดมาสิบนัดเวเจลทำเงินไปได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสามแต่สองนัดล่าสุดเป็นสกอร์ต่ำนะครับเวเจลก็พัฒนาขึ้นมานะครับผลงานของเวเจลบ้างนะครับในบอลลีกที่ผ่านมานะครับไปเยือนอาร์ฮุสนะครับแพ้มา หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีใบแดงด้วยวันนี้มีคนโดนแบนนะครับในการอุ่นเครื่องครับก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้ถึงสามนัดในสี่นัดที่ลงสนามไปนะครับเสมอหนึ่งนัดที่ชนะเนี่ยชนะฮาวิโดฟครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับทางด้านของโคเปเฮเกนบ้างนะครับนัดกลางสัปดาห์ไปเยือนเบดาลิตมานะครับชนะมาสองประตูต่อศูนย์นัดต่อไปก็เล่นในบ้านของตัวเองครับมีทุนถึงสองลูกเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นงานยากอะไรนัดนี้ก็น่าจะเน้นได้แบบเต็มๆนะครับก่อนหน้านั้นบอลลีกเอาชนะลิงสบี้มาได้สองประตูต่อหนึ่งครับอุ่นเครื่อง ก็ถือว่าดูดีครับมีแพ้ให้กับวิกตอเรียพาวเซนนัดล่าสุดที่อุ่นเครื่องไปสามประตูต่อสองเท่านั้นชนะได้ทั้งซิลเคบอกแล้วก็ชาเก้นะครับยิงได้ไม่ต่ำกว่าสองลูกครับในแต่ละนัดที่ผ่านมานะครับห้านัดนะครับถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับเกมรุกของโคเปนเฮเกนไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับรถผ้าป่ารถแห่น่าจะเต็มแม่ยกแม่เล้านะครับน่าจะเต็มกันทีเดียวนะครับสำหรับโคเปนเฮเกนวันนี้ในราคาครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับสำหรับสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับคู่นี้เวเจลอาจจะมีประตูด้วยนะครับเปิดราคามาแบบนี้สกอร์สูงน่าสวยกว่านะครับสองลูกครึ่งน้ำบวกสิบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด น้ำสวยๆแบบนี้ที่เราทีเดียวนะครับก็ให้สกอร์สูงไว้กันอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับคู่นี้ราคานี้ครับโคเปนเฮเกนถึงแม้ว่าจะมีห่วงนัดกลางสัปดาห์ครับแต่ก็ได้เปรียบนะครับเล่นในบ้านด้วยแล้วก็มีตุนถึงสองลูกด้วยนัดนี้สมาธิน่าจะอยู่ที่เกมนี้มากกว่านะครับเพื่อที่เก็บสามแต้มเต็มให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาครับให้ต่อไปที่โคเปนเฮเกนครับราคาครึ่งควบลูกครับรีบกดกันหน่อยครับราคาน่าจะไหลนะครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับทั้งหมดหกคู่นะครับเดี๋ยวมาทบทวนกันอีกทีนึงก่อนจากนะครับคู่แรกครับวาเลเรนก้ากับทางด้านของซานเดฟยอร์ดนะครับคู่นี้วาเลเรนก้าเปิดมาขาดทีเดียวครับหนึ่งลูกเต็มขยับไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่นี้ขออนุญาตเชียร์ไปที่ซานเดฟยอร์ดครับสี่นัดหลังกินเรียบนะครับให้รองที่ซานเดฟยอร์ดครับราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับเอาหูเข้าแรกนะครับคู่สองครับสตาร์เบกกับทางด้านของโมนะครับสตาร์เบกถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับแต่ก็วันนี้เนี่ยโมน่าจะต้องเจาะเข้าทำให้ได้แหละครับเพราะไม่งั้นเนี่ยหลังจากที่สะดุดแพ้มานะครับตั้งตั้งทีมไม่ได้นะครับถ้านัดนี้แพ้อีกนะครับโมนะครับนัดหน้าเนี่ยอาจจะพังได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับซื้อไปที่โมครับซื้อฟอร์มให้กลับมาให้ได้นะครับให้ต่อที่โมครับราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่ต่อไปครับฮัคเคนกับเอลบอกนะครับฮัคเคนเปิดราคามาต่อกับจ่าฝูงอย่างเอลบอกเลยนะครับเอลบอกนัดล่าสุดในฟอร์มกระฉูดนะครับยิงได้ถึงสี่ลูกฮัคเคนมามาไปไปครับติดติดดับดับอยู่นะครับในช่วงนี้ฟอร์มยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าในบ้านเนี่ยก็ยังมีพิษสงอยู่นะครับแต่ทางด้านของเอลบอกนะครับไม่ธรรมดานะครับในฤดูกาลนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตซื้อฟอร์มที่เอลบอกครับราคารองที่ราคาปปครับให้รองเอลบอกราคาปปครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของเดเกอร์ฟอร์ดกับบอมาปอสคันน่านะครับคู่นี้ก็ไม่เบื่อไม่เมากันนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาต่อเนื่องนะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้ราคาที่เปิดมาบอมาปอสคันน่าเปิดมาราคาเสมอกับราคาปปนะครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเป็นเกมเยือนที่ไม่ ไม่ง่ายนะครับสำหรับบอมาปอสคันน่าที่จะมาเยือนเดเกอร์ฟอร์ดนะครับช่วงนี้หลังชนฝาอยู่แล้วก็ฟอร์มเนี่ยบางบางบางนัดเนี่ยพลิกกลับมาดีเฉยนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าบอมมาวันนี้น่าจะไม่แพ้นะครับเต็มที่เสมอนะครับแต่เดเกอร์ฟอร์ดในบ้านนะครับแพ้ยากครับให้รองที่เดเกอร์ฟอร์ดดีกว่านะครับกินหูน่าจะพอกินได้นะครับให้รองที่เดเกอร์ฟอร์ดครับราคาปอปอครับคู่ต่อไปครับฮามสตัดกับวาเบิร์กนะครับวาเบิร์กหล่นมาอยู่ทีมบวยนะครับแต่ทางด้านของฮามสตัดเปิดราคามาไม่ขาดครับเปิดราคามาต่อน้อยไปหน่อยนะครับราคาอาจจะไม่ถึงแต่ก็ก่อนเตะก็ต้องรอเช็คราคากันอีกทีนึงนะครับฮามสตัดก็อาจจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าไหลแแรงๆนี่ชอบเลยนะครับทางด้านของฮาล์มสตัดครับเล่นในบ้านถือได้เปรียบนะครับเจอทีมบ๊วยแบบนี้ครับไม่รู้ว่าบ๊วยจะติดคอหรือไม่แต่ก็ยังเชื่อว่าน่าเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับสำหรับทางด้านของฮาล์มสตัดเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อไปที่เจ้าบ้านครับฮาล์มสตัดจัดเต็มครับต่อที่ครึ่งลูกครับจังหนำรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของไวเจลนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโคเปนเฮเกนหลังจากที่เปิดลีกมานะครับในนัดแรกก็เก็บสามแต้มมาได้นะครับสำหรับโคเปนเฮเกนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกก็เปิดแล้วนะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยก็ต้องเล่นบอลยุโรปอยู่นะครับสำหรับโคเปนเฮเกนถือว่าได้เปรียบนะครับนัดที่ผ่านมามีตุนมีอะไรมาแล้วนัดหน้าเล่นในบ้านนะครับนัดนี้สมาธิก็อยู่ที่สามแต้มนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจัดไปเต็มๆกับทางด้านของโคเปนเฮเกนครับในราคาครึ่งควบลูกครับให้ต่อที่โคเปนเฮเกนครึ่งควบลูกครับในคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันครบหกคู่ครับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาแล้วก็ขอฝากไว้หนึ่งช่องทางครับพี่ๆท่านไหนท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับที่สนใจเข้ารับ วี พี ทีเด็ดของเรานะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับสามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันกับเรามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราให้เราดูแลพี่ๆทุกๆท่านนะครับทำเงินกันไปทุกวันแบบนี้กับเราครับเหลาร้อยหลานะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ